สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่บ้านนะคะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเปิดคาเฟ่เล็กๆที่บ้านนะคะ โดยการทำเมนู blackcoffee น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของเราเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะทำวิธีการทำกาแฟนะคะง่ายๆที่บ้านแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แถมประหยัดด้วยค่ะ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะมาดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ มะนาว แล้วก็กาแฟสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงถ้วยตวงสำหรับการเตรียมกาแฟค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะชงใส่แก้วกาแฟแก้วนี้นะคะ ซึ่งสำหรับน้ำหรือปริมาณต่างๆเนี่ยก็จะใส่ให้พอเหมาะกับแก้วที่เราจะใส่ชงให้ทุกคนดูวันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากการเทน้ำผึ้งนะคะ ใส่ถ้วยตวงหรือแก้วตวงนี้นะคะ อยู่ที่ปริมาตร ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me.
จากนั้นค่ะก็เติมน้ำอุ่นนะคะ โดยเราจะทำน้ำอุ่นจากการใส่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะทำให้ได้น้ำอุ่นตามที่เราต้องการค่ะปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วนะคะ เราก็จะคนให้น้ำผึ้งนะคะ เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กับน้ำที่เราเติมไปค่ะต่อไปค่ะ เราจะหั่นมะนาวนะคะ สำหรับใส่ในตัวน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเราจะใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ โดยที่น้ำมะนาวเนี่ยนะคะ ก็จะให้ปริมาตรที่พอเหมาะพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวหรือชอบเปรี้ยวน้อยกว่านี้ก็ดูสัดส่วนของมะนาวตามที่ตัวเองชอบได้เลยจ้า
Feel it to be true. And when you dance.
แกะเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็บีบน้ำมะนาวนะคะ ใส่ลงในน้ำผึ้งที่เราเตรียมไว้เลยค่ะสำหรับเมนูกาแฟแก้วนี้ของเรานะคะ ก็ประหยัดเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้มะนาวจากบ้านคุณยายนะคะ มาทำความสดของมะนาวนะคะ ก็จะทำให้กาแฟแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวของเราเนี่ยรสชาติดียิ่งขึ้นเลยค่ะบีบมะนาวเสร็จแล้วนะคะ ก็คนมะนาวกับน้ำผึ้งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำแก้วที่เราจะนำมาเป็นแก้วกาแฟเนี่ยนะคะ ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ
You got it all inside.
จากนั้นนะคะก็เริ่มเทน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ลงในแก้วเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ สีของน้ำผึ้งมะนาวเราเนี่ยหน้าตาดีมากแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance,
ต่อไปนะคะเราก็จะทำการชงกาแฟนะคะ โดยใช้ปริมาณนะคะ ประมาณอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะใส่น้ำร้อนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวกาแฟเนี่ยละลายนะคะ แล้วก็คนให้กาแฟละลายค่ะเมื่อกาแฟละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่แก้วน้ำผึ้งมะนาวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่อยๆเทนะคะทุกคน
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน Black Coffee น้ำผึ้งมะนาวนะคะ สูตรง่ายๆทำที่บ้านได้เลยค่ะ ใครที่ชอบเมนูเดียวกัน อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ
You make me move.
ได้รสชาติที่เข้มข้นและประหยัดแน่นอนค่ะ เพราะอย่างเมนูของเราเองเนี่ย เราใช้มะนาวที่บ้านเองนะคะ ของแม่นะคะ ก็ได้เมนูหน้าตาแบบนี้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย